สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้วันที่เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และบันเทิงวันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะมาเดินตลาดนัดคลองถม อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะทุกคนตอนนี้เราเข้าอยู่ฝั่ง ที่ตะวันตกไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าอาหารตลาดคลองถม กระสังเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน เราเข้ามาก็จะมีไก่ต้มไก่ นะไก่อบนะคะทุกคนเนาะไก่ต้มน้ำปลา อันนี้นะคะ ลูกชิ้นนะคะทุกคน ตลาดใหญ่มากเลยนะคะตลาด
ต้ม ครับ จากปูม้านะครับ
ตลาดคลองถมใหญ่มากนะทุกคน นี่
ชิ้นหมูคะนะ
ลูกชิ้นหมูนะคะ ไม้ละสิบบาทเหรอคะ ไม้ละสิบบาทลองชิมนะสิบบาทนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูนะคะ อันนี้เราเข้าเดี๋ยวเราเข้าล็อกกลางนะคะทุกคนกลางนะคะ อาหารฝั่งนี้นะคะ ดูอาหารนะคะ ยำแบบโอ้โห จุกๆเลยนะคะทุกคนดูนะคะ อาหารทะเลแบบจุกๆกันไปเลยนะคะคนแน่นมากนะคะทุกคนเป็นครั้งแรกที่แอดมินมาตลาดคลองถมอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะคะดูอาหารนะคะยำแต่ว่าเนี่ยกุ้งตัวโตๆเลยนะคะทุกคนแซ่บ นี่รสนะ ด้านหน้าปลาหมึกนะคะนี่อาหารทะเลนะคะซีฟู้ดนะคะ เราจะทำเป็นสอง อี พี นะทุกคนเนาะ ให้เดินตลาดนัดคลองถม <coughs> อำเภอกระสังนะคะดูปลาหมึกตัวโตๆนะทุกคนน้ำจิ้มซีฟู้ดย่างนะคะ นี่นะคะ ไส้กรอกไส้อั่วนะคะทุกคนอาหารเขายำนะคะมีเยอะเลยนะคะคนเยอะมากนะทุกคนแล้วก็เป็นตลาดที่ใหญ่นะ ใหญ่กว่า ใหญ่พอๆกับตลาดวีรวัฒน์เลยนะ อันนี้ แมวยำหอยนะคะอันนี้ร้านยำหอยนะทุกคน โอ้ เนี่ย ยำหอยนะคะ สวัสดีค่ะขออนุญาตถ่ายหน่อยด้วยจ้า ขออนุญาตหน่อยนะคะนี่ร้านยำหอยนะคะร้านใหญ่เลยนะทุกคน เดี๋ยว แมวยำหอยนะคะยำที่ จัดจ้านในย่านนี้นะทุกคนก็จะมี ยำ สาหร่ายก็มีสาหร่ายเกาหลีกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลียำปูม้ายำกุ้งสดนะกุ้งแช่น้ำปลานะคะทุกคนเห็นแล้วนะคะ นี่เมนูยำนะคะของน้องเขาทำน้ำยำจี๊ดๆกันเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ โอเค ยำปูม้านะยำแซลมอนนะคะ ทุกคน ของน้องเขาดัง ยำเลยนะคะน้ำยำ ยำไม่เห็นเลยนะทุกคน
เจมี่เอาถุง
น้องขยำ กล่องนะคะค่ะเล็กเจ็ดสิบใหญ่หนึ่งร้อยนะคะทุกคน ชุด หอยดอง หอยชุดละ อ๋อเหรอคะ อืม ชุดเล็กหกสิบ ชุดกลางหนึ่งร้อยนะคะทุกคน นี่นะคะอาหารทะเลนะคะ เมนูยำนะคะ นะคะทุกคน เนี่ย ชุดกลางหนึ่งร้อยชุดใหญ่หนึ่งร้อยสี่สิบบาท อันนี้จะเป็น หอยใช่ไหมคะหอยนางรมใช่ไหมคะ ป้ามาจาก จอมพระนั่นนี่ป้ามาจากสุรินทร์ ขออนุญาตถ่ายทำค่ะ นะคะแวะมานะคะทุกคนน้องซื้อแล้วยำให้ฟรีเลยนะคะทุกคนยำให้ฟรี ค่ะ ซื้อแล้วยำให้ฟรีเลยนะคะก็มาตลาดนัด คลองถม กระสังนะคะยำฟรีนะคะยำหอยนางรม นะคะยำทุกชนิดเลยนะคะทุกคน น่ากินไหมคะ ร้าน แมวยำหอยนะคะทุกคนนะคะ มีกุ้งแช่น้ำปลากุ้งดองซีอิ๊วนะคะ เกาหลีแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีด้วยชุดกลางหนึ่งร้อยชุดเล็กหกสิบชุดใหญ่หนึ่งร้อย สี่สิบบาทนะคะแล้วก็มีเบอร์โทรด้วยศูนย์หกห้า สอง สอง หก แปด สอง ศูนย์ หก ห้า สอง สอง หก แปด สอง ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สอง สอง หก แปด สอง ห้า แปด หนึ่งนะทุกคนแมวยำหอยนะคะก็มาได้เลยที่ตลาดนัด ตลาดนัด คลองถมอำเภอกระสังนะคะ ค่ะวันนี้แอดมินก็ จะขอจบเมนูก่อนนะคะเดี๋ยวไลฟ์เป็นเมนูให้ชมก่อนนะทุกคนแล้วก็ ค่อยไปต่อที่อื่นนะคะดูน้ำยำน้องเขาสดๆเลยนะคะทุกคนเนาะ นะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พามา อยู่ตลาดนัดคลองถมอำเภอกระสังนะคะร้านแมวยำหอยนะคะแล้วก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้รอเลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ